นายวิษณุอินนุรักษ์ถูกตำรวจภูธรห้วยยอดสอบปากคำเข้ม หลังก่อเหตุฆ่าภรรยาของตัวเองแล้วนำศพไปโยนทิ้งแม่น้ำตรัง จนกระทั่งมีคนหาปลาไปพบศพ ผู้ก่อเหตุรับสารภาพเป็นคนฆ่านางพรทิพย์เทพธานีภรรยาของตัวเองจริง เหตุเกิดขณะขับรถออกจากงานศพภายในวัดศรีสุวรรณาราม ตำบลนาท่วมใต้ อำเภอนาท่ำใต้ อำเภอเมืองตรัง เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อจะกลับบ้านที่อำเภอรัศดา แต่เกิดทะเลาะวิวาทกันรุนแรงภายในรถ จนลงมือทำร้ายร่างกายภรรยาจนสลบ ก่อนจะตัดสินใจเลี้ยวรถนำไปจอดบนสะพานคลองประดู่แม่น้ำตรัง แล้วลากศพภรรยาโยนทิ้งแม่น้ำตรัง ก่อนจะขับรถกลับบ้านพัก จนกระทั่งตำรวจตามไปจับกุมได้ ตำรวจภูธรห้วยยอดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน คุมตัวนายวิษณุออกจากห้องขังในกลางดึก ไปตรวจค้นบ้านพักและภายในรถกระบะ เพื่อหาร่องรอยพยานหลักฐานต่างๆ ก่อนคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ